สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทานอาหารมื้อกลางวันนะคะ ร้านบ้านขนมคุณภัทรานะคะอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ จานนี้นะคะก็คือเป็นข้าวผัดกะเพรารวมทะเลนะคะ ส่วนจานนี้ก็คือเป็นข้าวสเต็กหมูซอสกะเพรานะคะ บวกไข่ดาว แล้วก็จานนี้นะคะก็คือเป็นปีกไก่ทอดนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ปีกด้วยกันนะคะ มาทีไรต้องสั่งตลอดเลยนะคะ ส่วนเมนูถัดไปนะคะก็คือเป็นข้าวผัดเนื้อนะคะ ข้าวผัดเนื้อย่างนะคะ จานนี้อร่อย เนื้อนี่นุ่มมากนะคะ ก็เพิ่งได้สั่งทานรอบนี้ละค่ะ อร่อยมาก ส่วนเมนูนี้นะคะก็คือเป็นตำถั่วหมูกรอบนะคะ ใครชอบตำถั่วนี่มันต้องคู่กันนะคะตำถั่วทานคู่กับหมูกรอบนี่เข้ากันเข้ากันนะคะ เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นข้าวสเต็กหมูจิ้มแจ่วนะคะ บวกไข่ดาวนะคะ เมนูนี้นะคะ เวลามาที่ร้านบ้านขนมคุณภัทราต้องทานเป็นประจำเลย ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตำไทยไข่เค็มนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ อยู่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ